โปรเจกต์ สาม Work Interest Learning Project โปร สามจุดสาม Share Experience สำนักงานเทศบาลตำบลกำแพงแสน สภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เป็นตึกสองชั้น โดยชั้นล่างจะมีกองประปาค่ะ ส่วนชั้นบนจะเป็นกองงานปลัดค่ะ วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด เน้นการให้บริการประชาชนอย่างโปร่งใส ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับส่งเอกสาร ทำเอกสารสรุปการประชุม การออกข้อมูลเว็บไซต์ค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่พบเจอนะคะ ปัญหาในการจัดเรียงเอกสารให้ถูกต้อง แล้วก็การลงเว็บไซต์ค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเอง พัฒนาการจัดทำเอกสารค่ะ ทำให้ทำความเข้าใจในเทคโนโลยีของเทศบาล ศึกษาการใช้งานระบบของเทศบาลค่ะ โปรเจกต์ สอง Work Interest Learning Project สามจุดสาม Share Experience บริษัท Inter Expert Construction จำกัด สภาพแวดล้อมในหน่วยงานนะคะ เป็นบริษัทขนาดใหญ่ค่ะ แต่ว่าใช้พื้นที่อย่างจำกัดเพราะว่ามีหลายแผนก วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มุ่งเน้นผลงานทำงานเป็นทีมค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย จัดเตรียมสินค้า ส่งเอกสาร การกรอกข้อมูลลงระบบค่ะ ปัญหาที่พบเจอคือ เรื่องการส่งเอกสารผิดคนค่ะ เพราะว่ารหัสเอกสารแต่ละตัวส่งให้ฝ่ายบัญชีไม่เหมือนกัน แนวทางการพัฒนาตนเองนะคะ จดบันทึกรหัสทุกครั้งว่าอันนี้เป็นของใครค่ะ แล้วก็ก่อนไปส่งเปิดสมุดบันทึกดู ประเด็นใฝ่รู้ทำไมต้องบันทึกรหัสเอกสารทุกครั้ง คำตอบคือเมื่อเกิดปัญหาเอกสารหายจะได้ตามหาเอกสารถูกค่ะ